อ่า สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วผมวันนี้ผมเนี่ย มีรถเข้ามา แต่หลายคนนะครับผมทำไมพี่ฟายไม่ค่อยลงคลิปคือช่วงนี้ครับ รถยังไม่มีเข้านะผมตอนนี้ก็รถมีเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแต่ว่าก็มันเป็น automatic นะครับผมคือเวฟร้อยสิบไอยังไม่เข้านะถ้าเกิดมีเข้าพี่ฟายก็จะทำคลิปแจ้งหรือ ลงโพสต์ขายนะครับแต่ว่าตอนนี้เวฟร้อยสิบไอยังไม่เข้าเลยนะผมมา วันนี้เราก็มีรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรก็อะไรก็ตากล้อง
Icon ครับ
Icon เป็น Icon นะผมเนี่ยตอนนี้เป็น Icon นะผมคันนี้ก็ทำเครื่องให้ใหม่เลยผมก็ คือตอนเรามามันเครื่องมันไม่ค่อยดีแต่เราก็ทำให้ใหม่แบบให้ให้ดีเลยนะครับผมแต่คันนี้บอกเลยว่า เปิดราคาไม่แพงด้วยผมมาจะพาเพื่อนเดินดูรอบๆตากล้องเดินดูรอบๆหน่อยดิครับโอ้ เหนื่อยเพื่อนๆ <laughs> พูดเร็วไปเหนื่อยภาพจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้ไม่ได้ทำนะแต่ถ้าให้ทำให้ต้องบวกเพิ่มนะคิดค่า service นะเนี่ยแต่
เอาอันนี้นี่ถ้าทำนี่บวกเท่าไหร่ครับ
<laughs> อันนี้ก็ให้ไปทำที่ร้านเองดีกว่านะผมไม่รู้ว่าลูกค้าไหนๆมันจะได้เปลี่ยนแล้วผมไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อไปลูกค้าชอบสีไหนบางคนนะชอบเป็นลายอะไรแบบ ลายอะไรเนาะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
กิ้งกิ้งกือเหรอครับ
ไม่รู้ <laughs> แต่ละคนที่ชอบไม่เหมือนกันคือเอาจริงๆมันต้องเปลี่ยนแหละแต่ว่าถ้าเปลี่ยนให้นะมันถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำ บางคนเอาไปอยากจะไปปาดลงเพิ่มเอาไปสีนั้นเอาไปสีนี้คือ เอาไปทำเองดีกว่านะเผื่อถูกใจแค่นี้เองถ้าไปทำที่ร้านก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท รวมปาดรวม ผ้ารวมอะไรทุกอย่างเลยประมาณสองร้อยกว่าบาทผมไปทำมาแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็อยากให้ไปทำเองดีกว่านะ สำหรับคันนี้นะครับผมนี่ก็ราคานี้เปิดไว้ไม่แรงนะครับผมคือน้องๆหลายคนนะผมที่รู้จักผมก็จะรู้จักในว่าผมขายรถที่ไม่ไม่ไม่แรงดีกว่านะไม่แพงจะใช้คำว่าไม่แรงถ้าเกิดไม่แรงเนี่ยเขาเรียกว่าบิดมันจะไม่ไปใช้คำว่าไม่แพงจะดีกว่าคือผมไม่ค่อยขายรถแพงเพราะว่า ยังไงล่ะ ก็ยังยังไงอยากจะซื้อไปใช้หรือว่าอยากจะซื้อไป อะไรไปใช้สอยประมาณนี้แหละคือก็อยากให้ได้รถที่ไม่แพง บางร้านไหนก็ขายแพงก็แล้วแต่ร้านเขานะครับผมแต่ร้านผมก็จะขายประมาณนี้แหละครับผม
ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครว่าผมขายรถแพงนะก็ก็ไม่ได้ขายแพงเท่าไหร่นะครับผมนะเราจะลองขี่ให้ดู
ใช่ครับไม่ได้ ที่นี่ไม่ได้ขายแพงครับที่นี่ขายรถครับ
ครับผมขายรถเดี๋ยวจะลองขี่ให้ดูเอาสักรอบหนึ่งก็ได้เอาสักใกล้ๆหนึ่งก็พอนะ ยืมมาการตั้งขึ้นแป๊บนึง เนี่ย เครื่องเครื่องเครื่อง ดังนิ่มๆเบาๆครับน้องๆเออ เอ๊ะ มันไม่เสียดีนะไหน
โอ้โหรถนี่
เป็นไง
ใช้งานด้วยนี่ สวยด้วยนะเนี่ย
เนี่ยเป็นไงเพื่อนมันก็มันไม่ดังนะเครื่องเนาะมันก็ดังนิ่มๆเหมือนกับเครื่องเดิมโรงงานเลยแต่ว่ายังไงอ่ะ ก็เราทำให้ใหม่นะเนี่ยขนาดทำให้ใหม่ก็ยังแบบ บอกตรงๆเลยคือทำก็คือทำไม่ทำคือไม่ทำคนนี้ทำให้ใหม่เป็นไงครับผม เงียบมากเลยแทบจะไม่มีเสียงนะนี่ถ้าเกิดปิดนี่ไว้เนี่ยไม่มีเสียงเลย <laughs> ไม่มีเสียงเลยนะครับผมเนี่ยสำหรับคันนี้นะผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ เท่าไหร่ดีตากล้อง เอ่อ ห้าพันเก้า คันนี้ขายห้าพันเก้า ห้าพันเก้านะไม่ใช่ห้าหมื่นเก้า ห้าพันเก้าคันนี้ขายแค่ห้าพันเก้านะสำหรับใครที่อยากจะได้ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ฟายมาแล้วได้เลยนะครับผมเนี่ยขึ้นให้หน้าจอนะแฟนเพจ Facebook นะสำหรับใครที่อยากสนใจให้ผมรุ่นไหนอยากจะได้รุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเผื่อพี่ฟายไปเห็นแล้วก็ไปเจออย่างนี้จะได้เอามาไปให้เราได้ก่อนนะครับผมหรือท่านใดอยากจะสนใจอาจจะเป็นรถ เก๋งรถกระบะ บอกพี่ไฟได้นะเดี๋ยวพี่ไฟไปให้ไปหามาให้เลยเราจะพาขี่ไปดูบางทีพี่ไฟไปต่างจังหวัดหรือไปไหนพี่ไฟเห็นราคารถพี่ไฟก็ลงไปนะซึ่งไม่ใช่ร้านผมเองผมก็ลงไปเพื่อพา เอฟ ซี ไปดูนะแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็จะทิ้งไว้ให้นะสำหรับร้านนั้นๆนะแต่สำหรับคันนี้ขายห้าหมื่นเก้าเฮ้ยไม่ใช่ห้าพันเก้าขายห้าพันเก้าเท่านั้นเองนะสำหรับรถคันนี้ผมเนี่ย ก็เอาไปเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับเบาะนะแต่ถ้า ให้ผมเปลี่ยนเบาะให้ราคาน่าจะแพงนะจะจะจะหกพันกว่านะ <laughs> น่าจะแพงเกินไปนะยังไงก็เอาไปเปลี่ยนเองก็ดีนะครับผมเผื่อเราชอบแบบไหนสนใจแบบไหนก็ลองเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับผมเนี่ย สำหรับคันนี้ผมห้าพันเก้าเท่านั้นนะครับผมนี่เอาไปใช้งานเอาไปขับไปตลาดไปซื้อแกงไปส่งไปส่งใครก็ได้แล้วแต่คุณนะคุณซื้อไปแล้วแล้วแต่คุณเนี่ยผมเนี่ย
รับ ไปไปไปส่งไปส่งกิ๊กได้ไหมครับ
โอ้ยแล้วแต่คุณเลยครับ <laughs> คุณอยากขับไปไหนก็ได้ขอแต่คุณซื้อแล้วนะครับผมเนี่ยสำหรับ อ่าไม่เกินหกสิบกิโลนะพี่ไฟจะไปส่งด้วยตัวเองนะแต่ถ้าเกิดเกินหกสิบกิโลพี่ไฟบอกทุกคลิปแล้วเดี๋ยวจะมีรถไปส่งที่บ้านแต่ค่าส่งไม่ฟรีนะ ค่าส่งเก็บหน้าบ้านเดี๋ยวจะมีรถไปเก็บนะครับผมกับตอนที่เรารับรถอ่ะ คอยจ่ายตังค์เขาแต่ไม่เกินหกสิบกิโลพี่ไฟจะไปส่งเองนะครับผมเนี่ยไม่แล้วก็บอกด้วยไม่มีค่าส่งไม่เกินหกสิบกิโลไม่มีค่าส่งนะครับ
อืม โอ้เสียเสียดายจังเลยครับถ้าผมซื้อนี่เมื่อเมื่อเช้าผมไปชั่งมาเจ็ดสิบกิโลครับ
อันนั้นน้ำหนักคน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำหนักคนไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ
กิโลหกสิบกิโลกิโลคือระยะทางโอ้ยตากล้องนี่ติดตลกนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตากล้องใหม่ของผมนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ชอบตากล้องนี้ยังไงก็ขอกระทืบไลค์ให้สักเอาเอาเอาสักเป็นกำลังใจให้สักเอาสักหนึ่งพันไลค์ก็ได้นะครับผมเนี่ยให้ตากล้องคนนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงหนึ่งพันไลค์คลิปหน้าน่าจะคงไม่ได้มาร่วมงานกันนะครับ
อ๋ อ
เอาแล้วผมคลิปนี้อยู่ที่ เฮ้ยคันนี้อยู่ที่หลงหลงคลิปนี้อยู่ที่เฮ้ยหลงอีกแล้วคันนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะไม่เกินหกสิบกิโลระยะทางไม่ใช่ไม่ใช่กิโลช่างนะหกสิบกิโลระยะทางพี่ไฟไปส่งฟรีด้วยนะผมสำหรับคันนี้มาตากล้องพาเดินดูรอบๆอีกสักหนึ่งครั้งนะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะได้รุ่นนี้ผมก็สามารถติดต่อมาได้นะผมทางช่องทางแฟนเพจเฟซบุ๊กพี่ไฟมาแล้วได้เลยนะครับผมเนี่ยสำหรับคันนี้นะหรือน้องๆสนใจคันไหนก็เม้นด้านล่างใต้คลิปไว้เลยนะครับพี่ผมสนใจรถคันนี้พี่รุ่นนี้ได้หรือยังผมก็ บอกกันได้นะครับผมเผื่อพี่ไฟไปเผื่อจะเจอนะผมนี่สำหรับรุ่นนี้นะผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะได้นะครับผมโอ้โห